ปล่อยช่วงกลางวัน บอกง่ายๆ เอาตามที่ว่าชบาว่างเฮ็ดให้ละ อันนี้ชบาก็เพิ่งกลับมาจากส่งงานนะคะ ไปนอนระยอง 2 คืนพุ้นเด้คุณพ่อคุณแม่นี่ มื้อนี้วันที่ 4 หัวตะมาฮอด หัวตะมาฮอดห้อง ชบาก็มาถ่ายทำคลิปให้เลยนะคะ อ่ะ คลิปสุดท้ายแล้วบัดนี้ชบาก็ฮ้อนฮ้อนเมื่อยเด้ตอนนี้คุณพ่อคุณแม่ นั่งรถก็เมื่อยแล้วนะคะ มาฮอดห้องก็อากาศร้อนก็เมื่อยตื่มกันไปอีก เทิงมาเว้าอีกนะคะ บางคนก็ว่า โอ้ย ชบาคือเว้าโดนแท้นะคะ ชบาแฮ่งเมื่อย พูดถึงนี่ว่าอยากเว้าแหละค่ะ แต่ว่ามันก็คืองานนะคะ เพิ่นกำหนดให้ 8 นาที ชบาก็บอกฮอดได้ 8 นาทีเนาะ พูดถึงนี่ โอ้ย ไปแล่นรถมาเมื่อยๆ นี่ก็ ห่วย บ่อยากเว้าพู้นแหล้ว คุณพ่อคุณแม่มันเมื่อยเนาะ ในใจนี่ ห่วย คันแม่นว่าเฮ็ดสั้นๆ ได้ก็อยากเว้าคำสองคำแล้วก็แล้วแล้วเด้นะคะ แต่ว่าบางคนก็บ่เข้าใจนะคะ บ่เข้าใจ บางคนก็ ขนาดชบาอธิบายแบบว่าเว้าดูนี่นะคะ เพิ่นยังบ่เข้าใจกันอยู่ แนวทางบางอย่างนะนะคะ เพิ่นก็ยังได้คอมเมนต์กันอยู่ ส่วนสิบ่เว้าเนาะ คุณพ่อคุณแม่ บ่ได้เด้ค่ะ บ่เว้าบ่ได้เด้ คนมักเว้าเด้นี่ ค่ะ บ่มักเว้านี่ โอ้ย ชบาบ่มาเฮ็ดคลิปเด้อ คันได้เว้านี่ โอ้ย นะคะ คันได้นั่งเว้านี่ เซาบ่เป็นแล้ว คุณพ่อคุณแม่ <laughs> มักเว้าเนาะ อ่ะ ดับตัวตรงนะคะ งวดที่แล้วออก 94 เนาะ ดับอยู่เด้อ คุณพ่อคุณแม่ ประหยัดต้นทุน ถ้าตัวใดเพิ่นมีดับไปกลับให้นำก็แสดงว่ามันดับคู่กลับเลยเด้อ คุณพ่อคุณแม่ มันก็มีเป็นบางคู่ เหมือนงวดที่แล้วนี่ 2772 มันก็ดับไปแล้ว เห็นบ่ งวดที่แล้วนี่ดับแทบกลับไปกลับเลยเด้นะคะ 50 14 09 เนี่ย งวดที่แล้วซ้ำดับไปกลับเลยนะคะ ถ้าตัวใดเพิ่นดับกลับมาให้คือกลับเลยนะคะ อ่ะ ชบาก็สิเฮ็ดคลิปนี้คลิปสุดท้ายเด้อคุณพ่อคุณแม่ เพราะว่ามันก็บ่มีสำนักใดส่งมาให้ชบาแล้ว มื้อนี้มีส่งมาให้นี่ละ มีสามสำนักนะคะ บัดนี้ชบาก็สิไปหาซักผ้านึ่งข้าวเฮ็ดกับข้าวคือกัน คุณพ่อคุณแม่ ก็จั่งสิได้พักผ่อนเนาะ อ่ะ ผู้ใดรอคอยเบิ่งตัวเลขแนวทางอยู่กะ เอาไปพิจารณาดูเด้อ แนวทางเลขดับ ผู้ใดที่ว่า ขอเลขดับบนพ่อกล้วยหน่อย ดับล่างลงไปแล้ว 85 58 85 อ่ะ รอบนี้นะคะ พ่อเพิ่นก็ดับไปกลับมาให้นำได้นี่ค่ะ นะคะ ดับไปกลับมาให้ด้วยได้นี่ ถือว่าแทบกลับแทบทุกตัว ชบาเบิ่งแล้วนี่มันกลับทุกตัวเลยนะคะ ดับกลับทุกตัวด้วย คือเก่าอีกแล้ว อ่ะ เอาไปประหยัดต้นทุน งดดราม่า กองฉลากบ่มีเลขดับ เฮาเฮ็ดขึ้นมาเพื่อประหยัดต้นทุน ให้สำหรับคนที่ชื่นชอบ ถ้าผู้ใดมั่นใจว่าเลขเจ้าของสิออกซื้อได้เด้อค่ะเด้อ บ่แม่นว่าเวลาแนวทางอันเลขดับพลาดนี่สิมาคอมเมนต์กันเด้บัดนี้ เสียโอกาส บ่ซั้นได้เงินแล้วจั่งซี้นะ ฉบาเห็นประจำ ถ้าเวลามันหลุดนะ ถ้าเวลาเลขดับหลุดนะ สิเห็นประจำ บ่ต้องเอามาลงเด้อ เสียโอกาสจั่งซี้นะ ฉบาอ่านพ้อประจำ ฉบาก็บ่ลงบ่ได้เด้นะคะ ฉบาต้องลง สิเอามาแค่เสียงหนึ่งเสียงเดียวบ่ได้ ฉบาเอาคนจำนวนมาก เพราะว่าคนจำนวนมากผู้ที่เพิ่นเอาไปประหยัดต้นทุนน่ะ ผู้ที่เพิ่นเข้าใจคำว่าแนวทาง เพิ่นสิบ่เรื่องมากแหมนะคะ เพิ่นสิบ่เรื่องมาก เพิ่นรู้ เพราะว่าหยัง เลขดับ มันก็มีสิทธิ์เข้าสิทธิ์หลุดแม่นบ่ค่ะ เลขเด่นก็มีสิทธิ์เข้าสิทธิ์หลุดได้คือกัน อ่ะ รอบนี้บ่แม่นเด้นี่ 20 โต พ่อเพิ่นให้มาเป็น 20 เท่าใดนี่ 23 พู้นแหล้ว เอา ถือว่าได้มากว่างวดที่แล้วเด้บัด งวดที่แล้วนี่ยัง แต่กี้นะพ่อเพิ่นดับฮอด 40 โตพู้นเด้ค่ะ เนาะ แม่นบ่ ข้องละหารบ่ ฉบาเขียน 10 20 23 23 23 ชุด 23 ชุด 2 4 6 8 10 12 14 16 18 20 22 23 เอา โอเค 23 นะคะ บ่อนหยังดี ห่าลางเทื่อกะนับผิดก็มีเด้ ฉบานะ ก็เลยนับให้มันมั่นใจเนาะ อ่ะ พิจารณาดูค่ะทุกคนค่ะ เอาไปประหยัดต้นทุน มั่นใจชัวร์ว่าเลขเจ้าของสิออกล้านเปอร์เซ็นต์ ซื้อเอา สิเอาจักแสนจักล้านก็ซื้อเอาโลดเด้อค่ะ บ่ได้ห้าม แต่ว่าอย่ามาคอมเมนต์ดราม่านำก้นนะคะ เลขเด่นเลขดับมีโอกาสพลาดได้ทุกอย่างนะคะ ถ้าบ่พลาดนี่รวยค่ะ บ่ว่าสิเลขเด่นเลขหยังล่ะ อันนี้คือฉบาเว้าตามความจริงเลยนะคะ ถ้าซื้อถืกซุงวดบ่มีงวดผิดนะรวย บ่ต้องเฮ็ดการเฮ็ดงานเลยนะคะ ถ้าถืกซุงวดนะ ขนาดฉบานี่ <laughs> เป็นผู้ลงทางช่องนี่ก็เห็นค่ะ เห็นแต่ละหม่องหวยซองหวยหยังเพิ่นเห็นว่าเพิ่นมาเข้าดีบ่ก็เห็นนะคะ แต่ว่าบางเทื่อมันบ่ตรงกับเลขเจ้าของมัก เฮาก็บ่ซื้อนะคะ ก็เว้าง่ายๆ ดวงเฮาบ่มี ถ้าถืกซุงวดนี่ โอ้ย รวยค่ะ อันนี้คือเว้าตามจริงเลย มันต้องมีเข้ามีหลุดอยู่แล้วนะคะ บ่ว่าเลขซอง เลขมีที่มา เลขลับ ก็คือจั่งทุกคนเห็นฉบาลงหั่นล่ะนะคะ เลขลับ เลขซอง มันก็มีพลาด มีเข้ามีหลุดคือกัน ทุกคนก็เห็นนะคะ อันนี้คือเว้าตามหลักความเป็นจริงนะคะ บ่แม่นตามหลักล่ะค่ะ ความจริงเลยหั่นล่ะเนาะ อ่ะ นะคะ พิจารณาเบิ่งนะคะ ฉบานี่เว้าตรงเด้อค่ะ คนตรงๆนะคะ อันใดเข้าก็ว่าเข้า อันใดหลุดก็ว่าหลุด เพราะว่าหยัง หลักฐานเฮามี ใบแนวทางนี่ ใบสคริปต์ที่ฉบาเก็บไว้ให้ทุกคนนี่ อันนี้ซุมนี้สิเป็นซุมเข้านะคะ ซุมบ่เข้าฉบาก็คัดออกนะคะ สำนักใดว่าเข้าฉบาก็ว่าเข้า สำนักใดหลุดก็ว่าหลุด เพราะว่าหยังนะคะ เฮาก็มีคลิปให้เบิ่ง ไปย้อนเบิ่งนำหลังก็ได้นะคะ เพราะว่าแนวหมู่นี้นะคะ มันตั๋วกันบ่ได้ เพราะว่าเฮามีคลิปค่ะ ว่าลงก็คือได้ลง คันว่าบ่ได้ลงก็ว่าบ่ได้ลงนะคะ อีหยังสิอยู่แบบได้ส่ำความซื่อตรงเนาะ คุณพ่อคุณแม่ พูดถึงเรื่องนะคะ อ่ะ พิจารณาดู ฮอดแล้วบ่ 8 นาที ฉบาเว้าเมื่อยแล้วเด้นี่ <laughs> เอา คุณพ่อคุณแม่ ฮอด 8 นาที 14 วิแล้วนะคะ ฉบาสิขอตัวลาไปก่อนเด้อ คุณพ่อคุณแม่เด้อนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดี เอาไปประหยัดต้นทุน ประหยัดแนวทางของเฮานะคะ ติดเลขดับ บ่แม่นว่าบ่ให้ซื้อ เฮาก็ซื้อไว้นำ ซื้อกันไว้หน่อยๆนะคะ ถ้าเฮาคิดว่า ขยันเลขดับเพิ่นดับอยู่จั่งซี้นะคะ เฮาก็ เฮ้ย คันดับบ่อยู่ เฮาสิเฮ็ดจั่งใด เฮาก็ซื้อกันไว้หน่อยๆจั่งซี้นะ นะคะ อย่างน้อยมันก็ประหยัดให้เฮาได้ซี้นะ คุณพ่อคุณแม่ ถ้าเกิดว่าเฮาซื้อหลายแล้วแนวทางเลขดับเพิ่นอยู่อีหลี เฮาก็เสียเงินถิ่มซื่อๆจั่งซี้นะค่ะ อย่างทางที่ดีเฮาก็ซื้อได้ แต่ว่าถ้ามันตรงเลขเด่นเฮา เฮาก็ซื้อได้ แต่ว่าซื้อหน่อยๆ พอได้ฟังนะคะ ก็พิจารณาเอาหั่นล่ะเนาะ เพราะว่าเงินอยู่ในกระเป๋าเฮา คุณพ่อคุณแม่บ่มีไผตัดสินใจให้ได้นะคะ เอา ไว้เจอกันคลิปหน้าเด้อ คุณพ่อคุณแม่ ขอตัวลาไปก่อน ให้ทุกคนโชคดี สวัสดีค่ะ